กับสีเสียงหนึ่งสองเลขบ้านนั่นแหละ
เลขแล้วก็
เลขเจ็ดกับเลขสาม
เลขเจ็ดกับเลขสาม
กินได้กินแบบกินเสพกินนัวนะถือได้ เออแต่ถ้ามันเหมือนว่าอิ่มและช่วงก่อนหน้านั้นมันก็บ่เคยฝันหรอกฝันว่า เจ้าของทองทองบัดสิไปสิไปฝากทองกระเป๋าหายมือหลังมากกับกระเป๋าหายอีหยังว่ากระเป๋าหายโทรศัพท์หายเสียงเลขอ่ะคือสิบ่ถือแต่ว่าวันที่จะซื้อน่ะคือชื่อจังว่าฝันได้กินแต่บ่ได้กิน
แต่บ่ได้กิน
แต่บ่ได้กิน <laughs> อิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนะ <laughs> โอ้ยเป็นหลักฐานเขาละติ <laughs> มาตั้งกล่องน้ำตาตั้งกล่องหลักฐานเขาอีกแล้วนี่
เออ
นี่มันหลักฐานเขาเลย
ถูกจักบาทถูกหลายบ่
ก็ถือก็ซื้อที่หนึ่งสองก็แปดหนึ่งสองเอ้า ลอตเตอรี่ก็ซื้อแต่หนึ่งสองน่ะหนึ่งสองสองหนึ่ง
มันฝันแม่นอยู่ตัวนี่เนาะ
ก็นั่นว่ะ ถึงเลขนะคือดวงเรานะมันจะถูกปีละครั้งถึงสองครั้งปีละเทื่อสองเทื่อเท่านั้นแหละ
เอาคือยังว่าดวงถือปีละครั้งสองครั้ง
ดวงดวง ดวงที่ถือถ้าถือลอตเตอรี่ ถือลอตเตอรี่ก็จะปีละครั้งสองครั้งแล้วก็แยกซื้อเลขหลายตัวถ้าซื้อซื้อตัวเดียวทั้งหมดน้ำหมักสิบสองก็ซื้อสิบสองแต่บังเอิญถ้าไปซื้อหนึ่งหางนำไง ห้ามซื้อเลขอื่นเป็นอันขาด
เอาแล้วงวดนี้ได้เอางวดนี้งวดนี้ก้าวว่าสิซื้อตัวใด
ก็สิซื้อหนึ่งสองสินับหนึ่งสองนี่แหละ
นับหนึ่งสองนี่มัน เฮ้ยหนึ่งสองพอดีสิ
นะ
ต้องต้องพอดีเลยเขาเขาไปเจอแม่เขาไปเจอแม่ตะเคียน
เออ
เมื่อกี้หนึ่งสองเนาะคนไหนเจอ
ไม่เขียนชื่อไม่ถูกยานิสาใช่ไหม สีเสียงหนึ่งสองสีเสียงมาเลยทีจนสิออกคนละเอาตัวอันนี้หนึ่งของของคุณ
ว่าเพิ่นเพิ่นไปขอเพิ่นไปเพิ่นไปอันนี้ก็ไปขอแม่ตะเคียนทองพอดีเนาะ ได้หนึ่งสองพอดีได้ดีได้ติดตามหนึ่งสอง
สีเสียง
หนึ่งสอง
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 หนึ่งสามนี่
หนึ่งสองหนึ่งสาม
อีหลานี่
ไอ้เบิ่งเอา เลขไหน
เอออีหลา
หนึ่ง
เลขสอง
เลขสอง
เออหนึ่งสองอีหลา เอออีหลา
เราก็ไม่รู้จะเสียงเลขอะไรเนาะถ้าสมมติจุด ทูบมันก็มีเรื่องเยอะอยู่แล้วต่างคนต่างจุดมันก็เยอะตัวที่นี่เขาก็สิเสียงวันในเมื่อเราจะไปอยู่ที่ตรงนั้นสร้างบ้านก็เลยไปขอบ้านเลขที่เลย
ไปขอบ้านเลขที่ได้หนึ่งสองพอดี
ก็ได้หนึ่งสอง อยากมีเติมจะได้ทำบุญ
ไม่ลาวได้มาห่อ
นี่
ยืนน้ำรุดแปด
อืม
ตัวสองตัวสองตัวสาม
นอกจากนอกจากเสียใหม่
ขายพญานาค
ไม่คือเออ
ส่วนมันอันนี้นั่นแหละ
โทษโทษข้อไผ่หัวทางเออหางทางตัว
ได้หลุบรูเด้อเออนี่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 มองนี่ก็เป็นเลขเจ็ดเลขสามนี่
มันโนโนต้นนั้นต้นเป็น
นี่เลขเจ็ด
เลขแล้วก็
เลขเจ็ดกับเลขสาม
เลขเจ็ดกับเลขสาม
นี่เห็นอยู่จุดนี่เลยเลขเจ็ดเลขสาม
อยู่นั้นคือยังบ่เห็นเนาะ ไผเลขหยัง เลขเจ็ดอยู่ไส
แต่ว่าถ้าเป็น
มันก็เห็นตอนตอนตอนกลางเว้นมันเห็นเนาะ
มาเบิ่งเนาะมาเห็น
เจ้าของหน้าเพิ่นแม่นบ่นี่
อ่าเจ้าของหน้าเพิ่นได้บ้านเลขที่บ้านและบ้านเลขที่เพิ่น
เออบ้านเลขที่สิบสองนี่
อ๋อ
อันที่เพิ่นได้นี่เพิ่นฝันได้
เพิ่นฝันได้
อ่า
อืม ตามหนึ่งสอง
กับเสียงหนึ่งสองเลขบ้านนั่นแหละ คือ เราก็ไม่รู้จะเสียงเลขอะไรเนาะไม่อย่าซื้อเลขหลายตัวถ้าซื้อคือตัวเดียวนั่นแหละเลขมาจากหลายสาขาจะได้กับบ่ได้ถ้าได้ได้เลขตัวเดียว เลขคนเดียวเลขเจ้าของนี่นะ
เจ้าของเลย
อืมกับเสียงหนึ่งสองเลขบ้านนั่นแหละกับเสียงหนึ่งสองเลขบ้านนั่นแหละ